ทาง west ทาง west ยิงมันสวยมากสวยสวย ยังยังนะยังนะ
ลงมาซ่อมมันลงมาซ่อมคนนึง
ยิงยิงมันเลย
เดี๋ยวอ้อมไปยิงฮะ
ผมต้องยิงระยะไกลๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจุด จุดอ่อนมันอยู่จุดไหนผมเลยยิงเน้นข้างไว้ก่อน
อุ้ยมันบังคับคนบนป้อมปืนกล
จีน
ขึ้น
รถถังจีน
เฮ้ย contact ทาง north west north west ฝั่งผมฝั่งผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เคยขับอยู่
คุณคุณกันตื่นมาปุ๊บมันอยู่ north west เราเลยนะ หลังกำแพงหลังกำแพง north หาดลาบ
กระสุนกระสุนกระสุน
ไล่
โอเคคุณกำลังยิงมันเลยมันคนคนซ่อมตายแล้ว
สวยมากสวยมาก one man ละ one man ละ
กระสุนไม่หมด เอาอย่างนี้ละ
ไล่เอทียิง หลังน่าจะเข้า
มันบังคับปืนถังแล้วรอบนี้
เสียงรถยานเกาะโอเครถถังเรา เออซ้ำมันเลยเพื่อน
hit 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 hit
มันถอยหนี
ไม่ดาวใช่ปะ
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมยังยังครับควันควันขาว แตกแตกรถถังแตก
โอเค confirm kill
โตไม่มาจุดจังหวะพอดีเลยเนี่ยมาที่แบบ
เฮ้ย
จังหวะที่อ่อนแอ
ไอ้เหี้ยอะไรเรียบร้อยหายแล้วมี
ตัวเขาสี่เขาสี่
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอข้ามก่อนเดี๋ยวแป๊บ
ทาง north east นะมีทหารราบ
คุณคุณลุงเบนยังจะยังจะเข้าตี HAB ตรงนั้นต่อไหม
ตีครับตีตีตี
โอเคอาซ่าเอาเลย
แฮบแฮบตรงไหนครับแฮบ
ตรงมุมมาผมก่อนเลยมามาตรงมุมมาผมก่อนเลยครับ
โอเคคุณเพชรตายแล้ว มันน่าจะน่าจะดันเข้ายากหน่อย
อ่าถ้า HAB HAB ตรงนั้นผมไปรื้อแล้วครับ
เอาเลยอ๋อ
เอาละ อ๋อโอเคเอาไงดี เข้าธงเลยเนาะ
ไปรื้อกับ squad สาม
อ๋อ
โอเค
ต้องเข้าตรงตรงออกไปแล้วมั้ง
มีใคร run โลจิสติกไหมครับ
เสาโล่งทางอีทก็โล่งครับผ่านได้
กำลังเล่น Devil May Cry แล้วก็โหลด mod มาเกมแม่งพังเนี่ยไม่รู้เป็นไร โหลด mod ไอ้ mod มาใส่เล่นอยากเล่นไอ้เวอร์จิลเลย
อ๋อ
พัง
ดี เอ็ม ซี หรือว่า Devil May Cry มันมีหลายภาค
มีใคร run โลจิสติกเราไหม
ภาคห้าเปล่าภาคไหน
มันใช่ภาคภาคไอ้ภาคล่าสุดอะ
อ๋อใช่ใช่ภาค
ที่แม่ง Devil แม่งโอ้โหกับดันเต้เล่นโคตรสนุกสนุกทั้งคู่เลย
เออผมว่ามันน่าจะวาง super FOB ใน power plant นะอาจเป็นไปได้นะ
มึงเป็นวางแรลลี่ได้ปะ
ครับเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวจะได้เข้าตีสองทางเดี๋ยวหาที่ safe ที่ safe เรียบร้อย
เรียบร้อย
เกิดได้เลย
ขอกำขอกำลังทหารตรง squad หกหน่อยครับผม
นั่นไงฝั่งนั้นวางไม่ไม่กันธง
โอ้วิโรจิให้ไปเติมกระสุนแล้วเดี๋ยวผมวิ่งไปเติมกระสุนแป๊บนึง
โอเค ฝั่งนั้นไม่กันธงเลยโอ้โห
เขาไม่น่าจะเอาอะไรแล้วมั้ง
ชาลี
เลย
ชาลีชาลีชาลีเขาตีเลยนะครับชาลี
เริ่มตีกลับแล้วเริ่มตีกลับแล้ว
โอเคงั้นเอาขาวคู่ให้ได้
เฮ้ย
โอ้ยทำไมวิ่งช้าจังวะ
วิ่ง
ไม่น่าหมดแล้ว <laughs> stamina หมดแล้ว
marksman เราอยู่ในธงเลยเหรอคุณเพชรอยู่ในธงเหรอคุณเพชร ตำแหน่งผมเนี่ย marksman สวยมากเลยเนี่ย
โอ้โหขุดขุดเอาเอาแฮปในนั้นเลยอะเพื่อนเรา
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยผมขุดให้
กำลังไปครับกำลังไป
เฮ้ยไม่กำลังขุดกันเลยดีกว่า
เอาต่างคนต่างขุดแล้ว
ตรงไหนครับแหบแหบเหรอ
ใช่แหบตรงผมครับผมเห็นมันขุดสองนะผมเข้าไปยิงเลย
ก็ว่าอยู่ใครขุดอะไร
ใช่ มันมันเพิ่งมาวางแหบตรงเนี้ย สายไปแล้ว
แล้วแหบเราก็ขึ้นข้างมาเลยนี่หว่า
เออ
แต่เรามาลื้อก่อนไง
เฮ้ยขอ reload กระสุน กระสุน
แล้วถังขับหนี
มาเมื่อไหร่โดนแน่โปเลย
ศัตรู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 
ต้นใหญ่ก็
ทิศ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 
มันวิ่งไป south south west ครับ south south west
หกเป็นไงบ้างครับ
อยู่หน้าผมเลยอยู่หน้าผมเลย
จะสั่ง squad ขึ้นไปแล้ว
ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยหน้าผมเลย
มันเป็นมันเป็น Tiger นะ โดนไหมโดนไหมโดนไหม
เอ่อใกล้เกินไปมั้งผมว่า
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมนึกเขาจะไม่ขับมาเขาขับกับ
เฮ้ยคุณบอกให้รถยานเกาะขับกลับมาหน่อยลูกๆมึงทักทายมันหน่อย ขับมานี่ขับมานี่
เอาหนีไปเด้อ
อยู่ตรงไหน
mark หน่อย mark หน่อยโอ้ตายแล้วเดี๋ยวผม mark เอง
เอามาใครเอา
ยิงเรียกยิงเรียก
แล้วมากลับมาแล้ว
ใกล้คือ
ใกล้เกิน
คุณผมเนี่ย
ข้อสี่นั่น
อย่ามันมีคนปืน
เดี๋ยวนั่นของจากสเปรย์เออ
ผมมีก็ผมมี
จากแหบนั้นเลยก็ได้ครับ
ก็อยู่ไหน
ผมไล่สร้างแหบ
มันอยู่ตรงผมแล้ว
มันอยู่ไหน
อยู่ตรงผมแล้ว
เดี๋ยวผม
อยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ตรงผม
โลจิสมาลงแหบ
ผม mark แล้ว
ได้ยินเสียงอีกคันนึงได้ยินเสียงเอารถถังเรารถถังเรา
ถัง
โหเกือบซัดแล้วไอ้เกือบซัดแล้วจริงๆถ้า
คุณกันคุณกันทางนี้คุณกันทาง west ทาง west มาแล้วทาง west มาแล้ว ทาง west ทาง west ยิงมันสวยมากสวยสวย
โอ้เหยียบ ออกออกออกรถรถจะระเบิด
คุณคุณก๊อต
ตาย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 
คุณอะระวังนะ
ตายละตายละตายละ
คุณมันออกจากรถ
ดาวดาวดาว
ดาวดาว
ดาวลาบดาว
อ่าระวังรถถัง
ระบบ
เอาผมหาย เด็ก
จังหวะเมื่อกี้นี่ถ้าผมไม่พลาดเนี่ยมันโดนผมนัดเดียวร่วงไงเฮฟวี่นะเมื่อกี้ ต้อง
มันใกล้มันไม่ใกล้เกินไปเหรอตรงนั้น
ไม่ น่าจะใกล้หาเรดิโอแบบผมหาเรดิโอ
แฮปมันอยู่ตรงไหนครับ
แฮปอยู่ในตึก
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผม mark ให้เนี่ย
โอเค
ทีนี้ก็หาวิธี
เรดิโออยู่ไหน
มันน่าจะวางบนเกาะเกาะอีกฝั่งนะหรือเปล่า
หาเลยครับ คุณเพชรคุณเพชรขึ้นที่สูงเลยคุณเพชร
อ่ะนี่ไงเจอแล้วเจอเรดิโอแล้ว
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ตรงผมเลยตรงผมเลย
ก็ไปไปเล่นแบดโบเคนฮะผมพาไปเล่นเซิร์ฟมันแบดโบเคน
ย้ายเลยเหรอ
ยัง
ตรงสุดท้ายมาแล้วมั้งเนี่ย
ตรงผมเลยตรงผมเลย
อาจจะ
เดินอ้อมมาหน่อย
คุณเอ้ยวันนี้ผมเล่นโดนอะไรสามเลยดิโดนเอทียิงไปสิบลูกอะ ไม่หมด
ใช่ สิบลูกนี่ถึงระเบิดนะสิบกว่าลูกเลยเกินด้วย
ยิงแบบปุ้มมูนโดนทัดเดียวไม่ระเบิด
คุณต้องมาดูรอบรอบที่แล้วอ่ะแม่งฝ่ายบุกสร้าง super FOB สู้กันอ่ะ สู้กันกับสู้กันกับ super FOB ฝ่าย insurgent อ่ะ
แต่ไม่มันไม่มีคนสร้าง super FOB อ่ะมาตาไนแท็กอยู่
ใช่แล้วมันไม่เอาทหารเข้ามาบุกเลยนะ ทุกคนออยู่ใน super FOB หมดเลย
มาดันเอาตอนแบบสุดท้าย
อ่า เมื่อคุณเมื่อคุณอยากเล่น invasion เมื่อคุณอยากเล่นโหมดฝ่ายป้องกันในโหมด invasion แต่ไม่ได้เล่น
อ่าระเบิดอะ
ยิงโลจิ
ไกลเกินเปล่าคุณ
มาแล้วมั้งเนี่ยอุ้ย
เคลียร์แบ็คบัสเคลียร์แบ็คบัส เคลียร์แบ็คบัสระวังหลัง สามสองหนึ่ง
อ่า อ่า
โอ้ไม่เอ้ย
มาร์ค
อ่า
จี จี